สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆใน tutorial แต่งหน้านะคะ จะเป็นการแต่งหน้าในลุคที่เรียกว่าสวยประหยัดนะคะ เป็นการใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อยทั้งหมดเลยนะเจ้า เพื่อเครื่องสำอาง drugstore มาแต่งหน้าลุคแบบนี้ให้ดูกันนะคะ ลุคนี้ก็จะเป็นคล้ายๆประมาณ Summer Glow แล้วก็สีบรอนซ์นิดหน่อยนะคะ แต่งได้ทุกวันจริงๆ แล้วก็เป็นช่วงนี้ที่แต่งหน้าประมาณนี้บ่อยๆนะคะ ก็เลยจะเอามาแชร์กันสำหรับใครที่สนใจที่จะแต่งลุคนี้ เดี๋ยวไปดู tutorial กันได้เลยนะจ๊ะ
เรามาลองรองพื้นกันเลยดีกว่านะคะ เป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายแล้วก็ให้ความ glow นะคะ ดูสุขภาพดีเหมาะกับ summer แบบนี้นะคะ โบก็ปั๊มไป 2 ปั๊มนะคะ จากนั้นก็จะใช้ Beauty Blender ในการ tap นะคะ ให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอค่ะ
เรามาลงคอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตากันดีกว่านะคะ นอกจากจะปกปิดใต้ตาที่เป็นแพนด้าของเราแล้ว ก็ยังจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยในการไฮไลท์นะคะ โดยจะแต้มไปที่บริเวณสันจมูกนะคะ กลางหน้าผากแล้วก็กระจับฝีปากข้างบนค่ะ เพิ่มความ glow ด้วยการลงไฮไลท์แบบ cream to powder กันค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นไฮไลท์ที่ให้ความ glow แล้วก็เป็นสีโทนชมพูนะคะ โบจะแต้มเป็นตัว C นะคะ ไปที่บริเวณโหนกแก้มแล้วก็ไปจนถึงข้างบนคิ้วนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วค่อยๆใช้นิ้วในการเกลี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะแห้งแล้วก็จะให้ความ glow สวยงาม เราจะมาเซตสิ่งที่ลงไปแล้วทั้งหมดนะคะ ด้วยแป้งอัดแข็งนะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการควบคุมความมันได้ดีนะคะ ดังนั้นโบก็จะลงไปให้ทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ เพื่อที่จะได้สีที่สม่ำเสมอกัน จะมา contour ใบหน้าด้วย bronzer ตัวนี้นะคะ เป็น bronzer สี matte ไม่มี shimmer เลยนะคะ จะช่วยทำให้ความ glow ที่เราลงไฮไลท์เมื่อกี้เนี่ยแบบดูโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ในการคัดโครงหน้านะคะ จะทำให้เราหน้าดูเรียวเล็กลงนะคะ ก็คัดไปที่บริเวณข้างแก้ม บริเวณข้างสันจมูกนะคะ แล้วก็หน้าผากค่ะ
ปัด blush on กันเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นสีส้มอิฐนะคะ เพื่อเพิ่มความสดใสแล้วก็เพื่อให้เข้ากับสีตาในวันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่ matte นะคะ โบก็จะใช้แปรงขนาดใหญ่นิดนึง ทาไปที่บริเวณลายผมนะคะ แล้วก็ลากมาที่บริเวณหน้าแก้มนะคะ ก็ปัดไปแบบนี้เลยค่ะ ไปจะเป็นการเขียนคิ้วนะคะ จะใช้ที่เขียนคิ้วที่เป็น2หัวนะคะหัวขนาดแรกจะเป็นหัวแบบฟองน้ำค่ะ โบก็จะลากไปเลยนะคะ ให้ได้รูปทรง วันนี้จะเขียนเป็นคิ้วแบบตรงนิดนึงนะคะ จากนั้นโบก็จะใช้ด้ายที่เป็นดินสอเนี่ยทำให้ดูโครงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะทาอายแชโดว์ทุกครั้งจะต้องลงอายแชโดว์ primer เนาะ เพราะว่าอายแชโดว์ของเราจะได้ติดทนนานแล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวันนะคะ โบก็จะแต้มไปที่บริเวณเปลือกตาแล้วก็จะใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ นี้โบจะเริ่มการแต่งตาด้วยการลง base นะคะ สี base ที่ใช้จะเป็นครีมอายแชโดว์สีน้ำตาลบรอนซ์นะคะ โบก็จะใช้นิ้วมือในการเกลี่ยไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ Eyeshadow Palette ที่ใช้ก็จะเป็น palette โทนสีทอง บรอนซ์ แล้วก็น้ำตาลนะคะ จะเริ่มต้นด้วยสีทองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีทองบรอนซ์ โบจะลงไปที่บริเวณหัวตานะคะ ไปจนถึงกึ่งกลางตาค่ะ เกลี่ยไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปจะใช้สีขาวมุกแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น shimmer เยอะหน่อย จะลงไปที่บริเวณหัวตาค่ะ แล้วก็ลากไปถึงบริเวณขอบตาล่างนะคะ ใช้แปรงที่เป็น Pencil Brush ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยสีที่จะลงต่อไปคือสีน้ำตาลเม็ดกาแฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ จะใช้แปรงที่เป็นหัวพุ่มๆหน่อยนะคะ แต้มไปที่บริเวณหางตานะคะ และก็ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งเข้ามาที่บริเวณกึ่งกลางตาค่ะ โบจะใช้ bronzer นะคะ ช่วยในการคัดเบ้าค่ะ ตัวนี้ก็ใช้แปรงที่พุ่มๆ แล้วก็ blend ไปที่บริเวณขอบสีที่ลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ จะเพิ่มความเข้มของดวงตาด้วยการเพิ่มสีน้ำตาล matte เข้าไปอีกทีนึงนะคะ โดยเฉพาะที่บริเวณหางตานะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือการ blend ค่ะ ใช้แปรงสะอาดสะอาดช่วยในการ blend ขอบสีให้ฟุ้ง เอาสีน้ำตาล matte นะคะ มาลงที่บริเวณขอบตานะคะ จากหางตามาจนถึงกึ่งกลางตาแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ดวงตาของเราดูชัดเจนและดูคมโตมากขึ้น ใช้ดินสอสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เขียนขอบตาบนก็ลากไปเลยจากบริเวณหางตานะคะ เข้ามาที่บริเวณหัวตาค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ดวงตาของเราดูคม แต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติอยู่ขนตาให้งอนนะคะ เราก็จะปัดมาสคาร่ากันเลย มาสคาร่าที่ใช้วันนี้ก็คือมาสคาร่าที่กันน้ำค่ะ สำคัญมากๆใน summer นะ เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยก็เหงื่อไหลใครย้อยนะคะ ตัวนี้จะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างให้เด้งค่ะเพิ่มความหนาของขนตาอีกชั้นนะคะ ด้วยการติดขนตาปลอมแบบนี้เป็นขนตาที่แบบดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ายังดูแบบมีอะไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนอายไลเนอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ที่แบบโอ้โหติดทนติดนานนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ใช้พวก eye remover ล้างออกเนี่ยก็จะไม่ออกเลย ดังนั้นโบว่ามันเหมาะมากๆกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ โบก็จะลากไปเลยจากหัวตาไปจนถึงหางตาค่ะท้ายเรามาลงลิปสติกกันเลยค่ะ ลิปสติกที่ใช้ก็เป็นลิปสติกสีนูดชมพูแบบนี้นะคะ ทาไปเลยให้ทั่วริมฝีปากค่ะ จากนั้นก็จะได้ลุคที่เป็น Summer Bronze แล้วก็ผิวดู glow แบบนี้นะคะ เหมาะกับ summer ที่สุดเลยค่ะ ใครที่ชอบลุคนี้ก็สามารถที่จะไปแต่งตามกันได้นะคะ วันนี้โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เขาจะมีด้วยกัน2สีนั่นก็คือเบอร์ 10 นะคะ จะเป็นโทนสีขาวตัวนี้ชื่อสีว่า Look